พาคุณผู้ชมมาเบิงเรื่องของครอบครัวนะคะ อดีตผู้ป่วยที่เข้ารับการบำบัดยาเสพติดในโครงการ ซี บี ที นะคะ ชุมชนล้อมรักอำเภอหาดใหญ่นะคะ ซึ่งขอบคุณทีมสี่สหายที่ซอยให้ลูกชายได้คืนมากับสู่ครอบครัว ซึ่งมองนี้ก็คือต้นแบบความสำเร็จที่เกิดจากความเข้มแข็งของชุมชนอย่างแท้จริง รายละเอียดสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานนะคะ ซีรีส์ยึดหยุดยาค่ะ ตอนตะพงโมเดลชุมชนล้อมรักสงขลานั่นเองค่ะ
จัดการกับผู้ค้ายาอย่างเด็ดขาดโดยต้องระบุและกำหนดกรอบระยะเวลาที่จะปราบปรามต้องไม่เกิน เก้าสิบ วัน
นายหนุ่มหรือณัฐพลแซ่อึ่งหยิบกีตาร์โปร่งคู่ใจมานั่งเล่นให้นายอำเภอหาดใหญ่ฟังอย่างสบายใจด้วยใบหน้าที่สดใสซึ่งถ้าไม่บอกก็คงไม่รู้ว่าหากย้อนไปเมื่อปีก่อนหนุ่มคืออดีตผู้ป่วยยาเสพติดที่เคยเข้ารับการบำบัดรักษาในโครงการชุมชนล้อมรักอำเภอหาดใหญ่ หนุ่มเล่าว่าตนพลาดไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครั้งแรกตอนอายุสิบหกด้วยความคึกคะนองในวัยเด็กบวกกับเพื่อนชักชวนทำให้ถลำไปเรื่อยๆเคยเสพทั้งยาบ้ากัญชาและไอซ์ยอมรับว่าตอนนั้นไม่ได้คิดถึงครอบครัวเลยแม่พูดอะไรก็ไม่เข้าหูและมักแสดงพฤติกรรมต่อต้านอยู่เสมอสุขภาพร่างกายก็แย่ลงเพราะไม่ได้พักผ่อนต้องอยู่แบบหวาดระแวงหลบๆซ่อนๆไม่มีงานไม่มีรายได้
อยากลองแบบว่าคือเราเป็นโรคซึมเศร้าด้วยพี่ ก็เลยพอผมพอว่าไปเล่นเล่นยามันหายเศร้าพี่ มันก็เลยติดติดมาเรื่อยๆอะครับแล้วกว่าจะเลิกได้พี่แบบโคตรทรมานเลยพี่ แต่ว่าผมก็ผ่านมาได้เพราะว่าแม่คอยดูแลเราทุกครั้งครับ
ปัจจุบันหนุ่มอายุ สามสิบสาม ปีแล้วยอมรับว่าชีวิตที่ผ่านมาเกือบ สิบเจ็ด ปีคือฝันร้ายที่ไม่อยากจดจำเพราะการตกอยู่ภายใต้การครอบงำของยานรกไม่เพียงแต่เขาเท่านั้นที่ทุกข์ทรมานแต่คนที่ทรมานกว่าคือผู้เป็นแม่
ก้าวร้าวก้าวร้าวแบบยังไงบางทีเขามาขอตังค์เราพอเราให้แล้วสักเท่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวอีกช่วงเขาก็ขออีกพอขออีกแม่ก็ไม่ให้แล้วนะแม่บอกเอาไปทำอะไรนักหนา เขาก็บอกเอามาเอามาอย่างนั้นแหละค่ะแต่แม่บอกว่าแม่ไม่มีแล้วก็แม่ไม่มีจริงๆแต่เขาไม่ฟัง
โครงการชุมชนล้อมรักอำเภอหาดใหญ่นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้นำนโยบายของกระทรวงมหาดไทยมาขยายผลกำหนดเป็นวาระเร่งด่วนของจังหวัดมอบหมายให้ทั้ง สิบหก อำเภอเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่ สามารถดำเนินการได้อย่างเข้มแข็ง ด้วยการดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ใช้บทบาทของทีมบัดดี้สี่สหาย ประกอบด้วยอสม หมออนามัย เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ และผู้นำชุมชนผนึกกำลังดูแลอย่างใกล้ชิด จนประสบความสำเร็จ เป็นตำบลต้นแบบในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้ชื่อพะตงโมเดล
ครับวันนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะก็เป็นบ้านของผู้ที่เข้าร่วมโครงการ นะครับเรากลับมาเยี่ยม นะฮะคุณแม่แล้วก็ลูกชาย นะครับว่าหลังจากที่เราขับเคลื่อนเรื่องของชุมชนล้อมรักแล้วเนี่ย นะซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลและก็จังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับเป็นแนวทางแก้ไขที่ ทุกฝ่ายเนี่ยภาคีเครือข่ายเล็งเห็นแล้วว่าเป็นการแก้ปัญหายาเสพติดที่ยั่งยืนที่สุด
ตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่มีผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการและเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาฟื้นฟูแล้วจำนวน สามร้อยหกสิบสอง รายดำเนินการแล้ว สองร้อยแปดสิบ ราย เฝ้าระวัง แปดสิบสอง ราย นอกจากนี้ยังร่วมกับสถานีตำรวจสแกนพื้นที่นำผู้ป่วยจิตเวชกลุ่มสีแดงเข้ารับการบำบัดรักษาซึ่งมีมากถึง ยี่สิบเอ็ด ราย สำหรับหนุ่มวันนี้เขาเลือกหันหลังให้ยาเสพติดและกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติช่วยแม่หารายได้เลี้ยงครอบครัวด้วยการรับจ้างเก็บน้ำยางในทุกเช้าทำให้ครอบครัวมีความสุขมากขึ้นแม่ลูกช่วยกันหารายได้แม้ไม่ร่ำรวยแต่ก็ไม่ทุกข์ใจมีความสุขตามประสาแม่ลูกจึงอยากขอบคุณทีมบัดดี้สี่สหายที่ช่วยดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดจนกลับมาเป็นปกติและขอฝากเป็นอุทาหรณ์ไปยังครอบครัวที่มีลูกติดยาเสพติดขอให้ยอมรับความจริงและกล้าที่จะพาลูกไปรักษา